ฉันชอบท่าเต้นมากเลย
จริง
มันดูแบบโยกโยกดี ดูเป็นปาร์ตี้ชุดนอนอ่ะ
ฮาน่าสวยมากเลย เจ้าหญิงก็น่ารักมากเลยแต่ออมดี กูไม่สามารถละสายตาออกจากฮาน่าได้จริงๆ
สุดมาก ที่ตั้งใจฟังเนื้อเพลงแล้วก็อ่านไปด้วยบ้างนิดหน่อย อยากรู้คำเดียวเลยทั้งเพลงว่าเบาชาแปลว่าอะไร
แปลว่าอะไร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เรากลับมาเรียอีกแล้วนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้เป็นเพลงใหม่ของ 4EVE
อย่าเพลง
เบาชา
ใช่ปะ
ไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมทุกคน เพราะว่าเราพยายาม search แล้วมันอ่านว่าอะไรแต่มันไม่มีอ่ะ
ความหมายก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรแต่ถ้าเกิด
ความหมายก็ไม่รู้
จากภาษาอะไรนะ
ภาษาอาหรับ
อาหรับ
ก็ไม่ได้อ่านว่าเบลชา แต่ว่ามันแปลว่า
บุชะ
ไม่ใช่ มันอ่านเป็นอีกอย่างหนึ่งเลยแต่ว่ามันก็แปลว่า
อ๋อ
มันแปลว่าความอยาก แต่เราว่าอ่านจากเขาเรียกว่าอะไร
เอาเหรอ อาจจะไม่ใช่เพราะนี่มันอ่านบาชา
อาจจะไม่ใช่
เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าคือแบบรอมานานมากแล้วแบบจากภาพโป๊สกับภาพ teaser ก็คือแบบว่าเอ๊ะ
ใช่
เขาเพลงเดียวกันหรือเปล่านะภาพโป๊สคือมาแบบอ่ย่างหล่อ
ใช
teaser มาแบบอย่างสวยหวาน
ใช่ เพราะว่าเราพยายามหาเสื้อให้เหมือนกล้วยข้างใน ถ้าคุณเห็นปกที่เป็นสูท
อ๋อ
แต่คือได้มาแต่เสื้อข้างในไง ข้างนอกไม่มี
แล้วก็แบบว่าตอนที่เรารอ premiere ทุกคนแบบว่าเขาก็ขึ้นเนื้อให้ก็คือแบบแอบไปดูมาว่าอ่ะเนื้อเป็นอิงล้วน
ใช่ เนื้อเป็นอิงล้วน แต่พอแปลพยายามแปลก่อนที่เพลงจะมา เพราะมันขึ้น premiere ใช่ไหม
ใช่
ก็คือมันใช้คำว่าเบลชาแทนทุกคำเลย เราก็เลยแบบ เอ๊ะ อะไรอย่างนี้ แต่เดี๋ยวรอไปฟังก่อน เราจะฟัง2รอบเหมือนเดิมนะทุกคน ก็คือรอบแรกฟังแบบไม่คิดอะไรดูอย่างเดียว แล้วก็รอบ2เราจะมาวิเคราะห์กัน
เพื่อเปิดอาจต้องฟังหลายรอบเพราะว่าแปลอิงไม่ออก
ใช่ใช่ก็ไปฟังกันเลย
ไปฟังกันเลย อ้าวนี่มันฮาน่า
เห็นไหม บาร์บี้ติดอีโก
มีอีโก้
้
แล้วก็ฮาน่าเนี่ยเอ๊ะ
inner คือจริงมาก
ฮาน่าดูมีความเป็นฮาน่า
I like the feeling of having you around.
ฮาน่าเราเปิด
Would always hold myself back up when you push me down.
ชอบสีสันมาก สีสันคือ
Try not to get it.
จริง
You said you were down, but you never get it.
คือแบบมีความเป็น โรงเรียนบาร์บี้อ่ะโรงเรียนเจ้าหญิง อ่ะ
You never get it.
อุ้ยอะไร สวยมาก
เหมือนดูไอ้นั่นอะการ์ตูนบาร์ บี้อะ
I still remember how you said you know me now.
เออ
I let your promise like my world. Where's your promise gone now? I'm tired of thinking about you. I'm tired of dreaming about you.
พันคือแบบ
Don't want all my chances to be about you.
ยังไง
นี่เหรอ
About you. Don't want all my time to be about you.
โอ้โห เบบี้ โอ้โหโจลินคือแบบโอ้
อุ้ยพี่ไมค์ ดีมาก
Don't want all my time to be about ya.
โจลินเหมือนบาร์บี้สักตัวหนึ่งอะ
มีคำว่า for I เมื่อกี้
Your best intentions, intend to pretend.
สียูนิคอร์นมากนะ
Act like you won't
ฟอนต์บาร์บี้มาก
จริง
again.
เขียนว่าอะไรเบลชาหรือบาร์บี้เบลชา
Yeah, then just say sorry like you're Harry
โอ้ยดีมากโจดีมาก
Trying to figure out
เอ้ยกล้วยอันนี้ดีมากเลย
ลิปโฟดูหรือเปล่านะเมื่อกี้
Well, I still remember how you said I hold you down. I let you promise
สวยมาก
Where's your promise?
XOXO นี่วนเวียนอยู่กับม่านเหมือนกันนะ อันนี้ม่านสีม่วงนะ
พวกมึงพี่ไม้สวยมากโอ้โหโอ้โหโจลินสวยมากโอ้โห
About ya, about ya.
เบาใช่เฮ้ยน่าสวยมาก
Don't want all my time to be about ya.
ตาออม damage นะ
Don't want all my time to be about ya.
โดนร้อนออกมาจาก
Hope you know what you missed.
งุยเท่นะ
But I give up when you making time. But I block you on
หล่อมาก
I'm moving on.
นี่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 เสื้อ
You wanna know about me?
อุ้ยพัดเบบี
I don't ever hear another thing about ya. Well, I still remember how you said I hold you down. I let you promise like my world. Where's your promise go now? I'm tired of thinking about ya.
อ๋อ นึกออกแล้ว ดอกไม้ตรงคอแฮนนาเหมือนชาแนล ดอกอะไรนะ
About ya. Don't want all my time to be about ya. About ya. Don't want all my time to be about ya. I still remember how you said you know me now.
เฮ้ย อู้พี่ไม
สวยมาก
ค์
โอ้โจลินหล่อมาก อ้าว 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 อู้ ว้าว
ใจเย็นๆใจเย็นๆเห็นไหมบอกแล้วว่า XOXO วนเวียนอยู่กับม่านนะ เพราะว่าเนี่ยม่านเหมือนม่านเปลี่ยนสีแต่จากไอ้นั่นอะคุยแก้เหงาอะ <laughs> คุยแก้เหงาม่านสีแดงอันนี้ม่านสีม่วง
<laughs>
เหมือนนะ อันนี้ถ้าถามความคิดอันเนี้ยมันเหมือน อันส่วนที่เป็นห้องเหมือนบาร์บี้อะ
เออ
ดูแนวเกาหลีนะ
แต่ก็อินเตอร์อ่ะแบบมันเป็นความอินเตอร์แล้วก็ความเกาหลีแบบ
เออ
ความสากล
มันมีความเกาหลีมากๆเลยนะ MV อะ
ใช่แต่ก็มีความอินเตอร์มากๆเหมือนกัน
เพราะเนื้อเพลงมันอินเตอร์ด้วยแหละแต่รู้สึกอันนี้เป็นความรู้สึกมุกอย่างเดียวนะคือการแต่งตัวการวาง mood MV สีอะไรเงี้ยดูเกาหลีมากเลยอะ รู้สึกปะอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะแต่ชอบมันดูแบบมันดู contrast กันดีนะอันแบบเปิดมาคือสดใสมาก
มาก
เออแล้วก็แบบไปแบบพอตัดไปอีกชุดหนึ่งอะที่เป็นชุดเหมือนชุดคลุมอาบน้ำที่อยู่ในสีอยู่ดูยูนิคอร์นยูนิคอร์น
อ่าอ่าอ่า
อันนั้นก็ดูแบบดูอินเตอร์มากอะ
อันนั้นดู
ดูแบบเป็นแนว MV ฝรั่ง แล้วพอตัดไปอัน
อ่า
ชุดสุดท้ายอะที่เป็นสูทอะอันนั้นดูแบบ
สุดดำสุดดำ
ดูเกาหลีแต่เป็นเกาหลีแบบเก่าๆหน่อยที่แบบยุค Girls' Gen 2NE1 อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ดูแบบผสมดู mix mix ดีอะเอออันนี้ชอบนะ
แต่จริงๆขอสารภาพจากใจที่กูดูมารอบเดียวกูรู้สึกว่ากูไม่ได้อะไรเลยกูดูแบบว่ากูดูแต่ความสวยของทุกคนแล้วกูจับอะไรไม่ได้เลยกูจับตั้งแต่ความสวยของทุกคนที่แบบดูโตขึ้นดูแบบดูโตอ่ะเมื่อทุกคนแบบมองเทียบไปกับอันแรกที่แบบอุหลาล่าอย่างเงี้ยแบบไลท์บิงอ่ะกูรู้สึกว่าทุกคนโตหมดแล้วอ่ะทุกคนแบบเอ้ยกูจับใจความอะไรไม่ได้เลยมึงกูแบบโอ้สวยโอ้โอ้โหหนูโตขนาดนี้เหรออายอูขึ้นมาคือแบบ
อ่า อ่าอ่าอ่า เออเออจริง โอ้แต่อาอายดูโตจริงๆนะดูแบบ
สะพรั่ง
ดูสวยแบบ ว้าวอย่างนี้เลย
เบบีก็คือแบบโตไปเลยน้องพันธุ์ก็คือโตแบบโตโตว้าว กล้วยก็คือแบบโตเท่แบบเออมีความแบบ
แต่กล้วยดูแบบแต่ละลุคดูแบบดูเป็นกล้วยมากๆเลยนะ
บ๊อบน่ารัก ใช่ใช่มีความเป็นกล้วยแบบโอ้โห โจลินคือแบบ
เออ
ตอนชุดที่แบบ
บอกตรงชอบโจสุด
ชุดที่เป็นไอตอนเบลชาใน teaser ก็คือน่ารักใช่ไหมแล้วพอเป็นชุดไอชุดดำอ่ะโอ้โหอย่างหล่อ
ๆเออโจดูเท่มากจริงๆ
สองคนที่แบบไม่พูดถึงไม่ได้เลยมัน
แต่ชอบผมตาออมนะดูมีความแบบเดี๋ยวหน้ามาเดี๋ยวเก็บผมอะมันดูแบบ
อืมอืมอืม
เออมันแต่ตาออมเป็นคนที่พอเก็บผมแล้วก็ได้อีกลุคนึงเลยพอแบบหน้ามาก็เป็นอีกลุคนึงเลยอะเออชอบมาก
โอ้เพลงนี้คือแบบ ไม่รู้อะแต่ว่ากูรู้สึกว่าท่อนแฮนน่าคือกูประทับใจมากๆตราตราตรึงตราจาตราตรึงใจ
ตาตึงใจ
อย่าแบบเดี๋ยวขอไปดูอีกรอบเนื้อเดี๋ยวจะมาวิดเพราะว่าเมื่อกี้จับแต่ความอะไรไม่ได้เลยมองแต่ความสวยงาม
อ่ะเดี๋ยวเราจะดูอีกรอบนึงเดี๋ยวมุกจะดูเนื้อไปด้วยเพราะว่าไม่แม่นเท่าไหร่ก็อาจจะดูเนื้อไปด้วยเพื่อว่าจะแปลได้บ้าง
โอเค
ซึ่งน่าจะเป็นไปได้ยากอยู่
<laughs>
เพราะว่ายากอยู่
ขอยกเป็น ของเธอ โจลินปะที่เอามาใส่อะ <laughs> ใช่จริงด้วยสองคนนี้ปีหนึ่งปีสอง
เนี่ยชอบ energy อันเนี้ยแฮนนามากดูแฮนนามากๆ
จริง
I like the feeling of having you around. Would always help myself back up when you push me down.
แฮน น่าเรื่องแบบนี้
Try to forget it. You said you were down, but you never get it. You never get it. Well, I still remember how you said you know me now. I let your promise like my world. Where's your promise?
Now I'm tired of thinking about you. I'm tired of dreaming about you.
มี moment กูนิดนึง
Don't want all my time just to be about you.
<laughs> เขา นั่งด้วยกัน
ฉันชอบท่าเต้นมากเลยอะ
จริง
มันดูแบบโยกโยกดี
Don't want all my time to be about you. About you. Don't want all my time to be about you.
สวยทุกคนสวย ทุกคนโตเป็นสาวลูก
เนี่ยอันเนี้ยดูแบบ ฝรั่งมาก
Your best intentions
เออเนี่ย
intend to
ๆดูเป็นปาร์ตี้ชุดนอนอ่ะ
ใครน่าสวยมากเลย
You try to act like you won't waste my time again.
เจ้าหญิงก็น่ารักมากเลยแต่ออม ดี
You fight with me, play with my heart. Yeah, that's just a story like you really start.
เอ้ยโจ ผมนี้ดีมากเลยอะที่เป็นลอนๆเมื่อกี้อะ
Wasting my time on rewind. Trying to figure out when I'm scared to leave behind.
ลิปเปอร์ทู
Yeah.
โอ้ยอ๋อ
Well, I still remember how you said I hold you down. I let you promise like my world.
อ้ายแบบโตเป็นสาวสวยมากสวยมาก
Where's your promise go now? I'm tired of thinking about you. I'm tired of dreaming about you.
อุ้ยรีดผ้ายังไงให้สวยวะ
I don't want all my time just to be
สุดมาก
about you. About you. Don't want all my time to be about you.
ตืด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 
ส่งความห่วงใยไปนะ ไปสไปเดอร์แมน
เออ
Don't want all my time to be about you. Hope you know what you missed.
เนี่ยหล่อมาก
เออเอออัน นี้แบบ
Ain't nothing else like this.
อันเนี้ยนะพอปล่อยหน้ามาแล้วแบบตาออมก็ดูเป็นอีกลุคนึงเลยอ่ะ
แล้วมึงลองเอาตอมลุคนี้มาเทียบกับตอมตอนอุลาลาที่เป็นหน้าม้าเหมือนกันอ่ะครูโตขึ้นเยอะเลยนะ
เออเออเออ
You wanna know about me? Me for EVE, and I never hear nothing about you.
เบบี ดีมากลูก
Well, I still remember how you said I hold you down. I let you promise like my world. Where's your promise go now? I'm tired of thinking about you. I'm tired of dreaming about you. Don't want all my time just to be about you. About you.
โอ้โหกูชอบชุดนี้มาก
Don't want all my time to be
เลยอ่ะ
To be better
about you.
ชุดพัดเหมือนสายลับอะ <laughs> รู้สึกปะ
เออ
Don't want all
ถ้ามีปืนด้วยนี่คือแบบได้เลย
เออเหมือน
Remember how you said you love me now. I let your promise like my world. Where's your promise go now? I'm tired of thinking about you. I'm tired of dreaming about you.
สวย
Don't want all my time just to be about you.
ดีมากแบบ
เท่าที่ตั้งใจฟังเนื้อเพลงแล้วก็อ่านไปด้วยบ้างนิดหน่อย อยากรู้คำเดียวเลยทั้งเพลงว่าเบาชาแปลว่าอะไร
แปลว่าอะไร
คือแบบคือพยายามแบบเอออะเออแบบฟังว่าเอ้ยเราฟังผิดหรือเปล่าก็ไม่ผิดอะแต่แบบพออ่านอ่านแล้วแบบ มันเอาเบาชามาแทนทุกคำเลยว่ะ
ใช่มันแบบแทนได้ทุกคำในเนื้อเพลงเลย
เออก็เลยแบบ เบาชานี้คือคำว่าอะไรอ๋อ
แต่จากเพลงแล้วแบบ feel แบบว่า เหมือนเธอทำให้เสียเวลาป่ะแบบเหมือนมันมีอะไรแบบ มีแฟนไม่รู้นะแบบเดาๆเอานะ ใช่ไหมประมาณนั้นไหมแบบเธอมาแบบมาทำเธอเป็นโลกทั้งใบของฉันแต่เธอก็ไหนละหายไปไหนอะไรมาเนี่ยมาแบบ
เดี๋ยว
my life of my world อะไรสักอย่างมีท่อนหนึ่ง แต่รู้สึกว่า
ไม่กล้าฟันธงเพราะว่าคำว่า Boutchya มันเยอะมากแล้วแบบในหลายๆประโยคอ่ะมันเอา Boutchya มาเป็น meaning หมดเลยอ่ะ
แต่มันรู้สึกว่าเพลงมันจำง่ายนะเขาเรียกอะไรมัน
ทำนองมันติดหู
ทำนองมันติดหู แล้วก็เนื้อมันแบบ มันคล้องๆกันอ่ะมันก็ไม่ได้แบบไม่ได้ยากก็คือแบบดีดีมากส่วน MV ก็คือแบบ
นี่ไง
สีสัน
ไม่แปลกใจที่ ทำนองจะติดหูเพราะว่า BOTCASH เป็นคนไอ้นี่
อ๋อใช่ใช่แบบค่ะเป็น
พี่เอบอดแคสหรือเปล่าถ้าไม่ผิด
โปรดิว อืม
คิดว่านะน่าจะใช่
แต่นี่พอเราไม่รู้เนื้อแล้ว MV ก็ไม่ได้ส่งถึงนะเพราะว่า MV เป็นการแบบมาเต้นมาโชว์ก็เลยไม่รู้ว่า
ไม่ชัวร์มากๆใช
มันแปลว่าอะไรเว้ยถ้าเดี๋ยวเรารอดูว่า
่
behind the scene กับ behind the song เขาอะตั้งใจจะสื่อว่าอะไร
น่าจะบอกในนั้นเลย
ใช่แต่อันนี้มันฟังเรื่อยๆเลยรู้สึกทำนองมันดีเพราะว่าจาก MV อะก็ไม่รู้ว่าเขาคุยเป็นสาวๆคุยเล่นกันหรอหรือแบบสไตล์ไหนเพราะมันเป็นเหมือนกับชีวิตสาวๆอะไรอย่างนี้เออแต่รู้สึกชอบมากชอบแบบ คือ กูชอบอะไร
Run one more time
แบบเนี้ยมึงเข้าใจใช่ไหมมึงรู้ใช่ไหมกูชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วอ่ะ
Boutchya
กูน่าจะแบบ ฟังไปร้อยรอบต่อวันอย่างเงี้ยเออ
ก็คืออยากรู้คำเดียวว่า Boutchya แปลว่าอะไรเพราะว่าอย่างบางท่อนมันก็แบบ เหนื่อยเบื่ออะไรเงี้ยแล้วมันก็ต่อด้วยคำว่า Boutchya แล้วก็เบื่ออะไรอ่ะเหนื่อยอะไรวะ
เหนื่อยกับเธอแล้วไงเบื่อกับเธอแล้วเธอชอบมาหลอกประมาณว่าแบบว่า
อยากรู้
ไม่ชอบหลอกหรอกแบบเธอมาทำให้แบบว่าเออแบบเป็นโลกทั้งใบแต่ไหนลายอยู่ที่ไหนหรือสักอย่าง
มันจะมีท่อนแฮนนาท่อนหนึ่งอ่ะไออะไรวะอะไรวะแป๊บนึงนะ จำไม่ได้
แต่แปลยากมากแปลยากจริง คนแต่งไม่ใช่คนไทยใช่ไหม
ใช่คนแต่งไม่ใช่คนไทยคนแต่งเป็นอเมริกัน
โห แต่ถ้าเกิด the best look ของมายนะในเพลงนี้คือ
มึงให้ใคร
กูไม่สามารถละสายตาออกจากฮาน่าได้จริงๆ
กูให้โจลิน กูชอบโจลินมากเพราะว่าโจลินดูเปลี่ยนหลายลุคมากๆในความรู้สึก
<laughs> อ๋อ ในทุกเพลงเอ้ยในทุกชุด
ตอนแรก ฉากแรกเลยอะโจลินดูเป็นบาร์บี้ที่แบบตรงคอนเซปต์บาร์บี้มากๆก็คือมาแว่นกระโปรงสั้นและเสื้อที่แบบลอยๆก็คือบาร์บี้มากพอตัดมาเป็นชุดคลุมอะชุดคลุมแบบนั้น
อ่าอ่า อ่าอ่า คุมอาบน้ำ
ผมโจลินที่รอนและผมปาดข้างหน้านั้นคือดีมากๆดีแบบว้าวอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็คือชุดสุดท้ายโจลินแบบหักไปเลยเท่เลยคือ MVP ของอันนี้ของมุกนะมุกให้โจลิน
แต่
ให้โจลิน
คือกูก็ละสายตาจากแฮนนาไม่ได้จริงๆอ่ะไม่รู้ทำไมคือชุดแรกแฮนนาคือเป็นเจ้าหญิงโรงเรียนเจ้าหญิงมากๆที่เป็นแบบว่าลายสกอตอ่ะ เออก็คือแบบ มันใช่ลายสกอตป่ะไม่ใช่ลายสกอตแต่ว่าเออลายสกอตนั่นแหละ ก็คือแฮนนากับไอก็ลายสกอตก็เออ
แต่ออมก็กำลังจะกดนะ
โอเค
อย่าโยงอย่าโยง
โทนฟ้าไงแล้วก็แบบชุดคู่แบบนั้นคือทุกคนสวยมากเอาอย่างงี้ป่ะสวยทุกคน ดีมากดี
ดูเป็นแบบ
มาก
ปาร์ตี้ชุดนอน
ๆวาซาน
เนาะในความรู้สึก
ส่วนชุดดำก็ผมก็หนีไม่พ้นพี่แฮนอยู่แล้วครับ
แต่แฮนด์ลุคนี้ดูแบบดูไอ้นี่ดีดูเฉียวเฉียวดีแบบ
ดูหล่อเท่
ดูเฉียวเฉียวดี
<laughs> ดีอ่ะก็แต่ถ้าชอบที่สุดคือชุดสีดำแหละสำหรับไม้นะส่วนชุดคลุมก็คือแบบดีที่สุดเขาเรียกอะไร ประทับใจสรุปกูชอบแม่งทุกชุดเลย
เออก็คือชอบทุกชุดนะ3ชุดที่พูดมาคือชอบหมด
เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ามันแปลว่าอะไรใน Behind the Song กับ
เออเพราะเราก็พยายามแล้วจริงๆนะพยายามแบบอ่านเนื้ออะไรอย่างเงี้ย
Behind the Scene งงจริงอันนี้ไม่สามารถวิเคราะห์ได้เลยอ่ะ
เออใช่พยายามวิเคราะห์แล้วพยายามอ่านแล้วก็ คือแบบได้มาเออปุ๊บได้ประโยคนึงแล้วก็แล้ว Boutchya แปลว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ย
คือขอคำเดียวอะบอชาแปลว่าอะไรทุกอย่างจะจบ
เออจะแปลได้ทั้งเพลงเลย
ทุกอย่างจะจบ
จริงก็เดี๋ยวเรามารอดูกันเนาะว่าแบบ behind the scene behind the song อะไรอย่างเงี้ยจะบอกอะไรยังไงบ้างก็ติดตามกันคลิปต่อไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเราด้วยนะคะทุกคน
บ๊ายบาย ฮันน่าคือดีมาก